ข้าวหน้าไก่เทอริยากิสูตรของแม่นะครับ วิธีลอกไก่ทำเทอริยากิครับ
เลาะเอาแต่เนื้อนะคะ
ซอสเทอริยากิครับ
ราดลงไปเลยนะคะ
น่ากินมากครับคุณผู้ชม เนี่ยมันจะอร่อยตรงน้ำซอสด้วยนะแม่สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกวัน
ค่ะ
ที่ต้องมาทำกับข้าว
<laughs> ต้องทำกับข้าวทุกวัน
แล้วให้คุณผู้ชมดูนะครับ
ค่ะ
เราก็ทำมาจะ2 ปีแล้วนะแม่เนาะ
ค่ะ จะเกือบ2 ปีแล้วนะคะวันนี้
แต่ก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมานานนะครับ
ค่ะแล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะคะอย่าเพิ่งเบื่อคุณยายนะคะ
การทำพวกนี้ผมก็หากิจกรรมทำในบ้านนะครับ เพราะว่าแม่ก็จะได้ไม่เหงานะครับ
ใช่ค่ะ
คนในบ้านก็มีวิดีโอในบ้านดูด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็จะได้กินด้วย
มาวันนี้ อะไรไม่รู้นะครับ
นึก <laughs> นี่ค่ะ
ไก่เพียบเลย
ไก่นะคะคุณยายจะทำวันนี้คุณยายจะทำข้าวหน้าไก่เทอริยากิให้ลูกกิน
ทำอะไรแม่ เฮ้ย เทอริยากิเลยเหรอ
ค่ะวันนี้
โอ้โห
วันนี้ลองว่าจะอร่อยเหมือนเขาไหม <laughs> ค่ะ
โหต้องอร่อยแน่นอนครับนี่คุณผู้ชม
อันนี้ไก่ของคุณยายนะคะใช้สะโพกอันนี้4
โห
ชิ้นนะคะ
4 ชิ้นเหรอครับ
สะโพก4 ชิ้นนะคะแล้วก็จะมี นี่ซอสเทอริยากิอันนี้4 ช้อนโต๊ะ
อ๋อเป็นโชยุหรือเปล่าหรือซอส
ไม่ใช่ค่ะเป็นซอสของเขาเลย
อ๋อซอสเทอริยากิ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีพริกไทยครึ่งช้อนชาเกลือนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะมีงาขาวคั่วนะคะอันนี้คุณยายคั่วมาแล้วจะมีต้นหอมโรยนิดหน่อยนะคะนี่ค่ะผักของคุณยายก็จะมีบรอกโคลีกับ
แครอท
แครอทนะคะมาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะมา ทำแล่ไก่ก่อนนะคะ
ข้าวหน้าไก่เทอริยากิครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ถ้าเป็นข้าวด้วยนะ
ค่ะข้าวค่ะวันนี้เดี๋ยวคุณ
อ๋อวันนี้ใช้ข้าวญี่ปุ่นแล้วไหม
ใช้ข้าวคนไทยนี่แหละค่ะ
อ๋อข้าวขาวข้าวขาวเรา
<laughs> ข้าวขาว อันนี้สะโพกนะคะก็จะเลาะเอาแต่เนื้อนะคะนี่ค่ะ
อ๋อกระดูกนี่เอาออกเลย
ค่ะกระดูกเนี่ยเอาออกเลยนะคะ
วิธีลอกไก่ทำเทอริยากิครับ
ค่ะนี่นะคะ
ทำประมาณนี้
ค่ะ นี่ค่ะถ้าไก่มันหนาไปใช่ไหมคะท่านผู้ชมก็เอามีดแล่ออกอย่างนี้เลยนะคะให้มันบางๆหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวเวลาเราเอาไปจีกับกระทะมันจะได้สุกไวๆนะคะนี่ค่ะ
อ๋อมันจะต้องชิ้นยาวๆยาวๆไป
ใช่ค่ะยาวๆแล้วก็บางๆนะคะแล้วก็ เราก็ใช้มีดบ้างนิดๆนิดๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องหมักไก่นิดหน่อยนะคะนี่ค่ะ
โอ้จะได้ไก่แผ่นยาวๆเลยอย่างนี้ครับ
ใช่ค่ะก็จะได้ เครื่องปรุงของเราก็จะได้เข้าเนื้อนะคะ
เท่านี้เลยครับ
เท่านี้เลยนะคะมาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะใส่เกลือนิดหน่อย นี่ค่ะ ก็พริกไทยนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักค่ะนี่นะคะ
เพิ่มรสชาติครับ เมนูพิเศษครับคุณผู้ชม วันนี้ผมได้กินอาหารญี่ปุ่นเลย
<laughs> นี่นะคะคุณยายจะพักไก่ไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำลวกผักก่อนนะคะ
เปิดแก๊สกันเลยครับผม แม่เตรียมน้ำใส่น้ำแข็งมาด้วยนะครับ
นี่ค่ะน้ำคุณยายเดือดแล้วนะคะคุณยายก็จะใส่แครอทกับ กะหรี่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะน็อกด้วยน้ำเย็นนะคะ
อย่าทำให้ผักดูเขียวเลยนะ
เขียวแล้วก็กรอบนะคะ นี่ค่ะ
ลวงไม่นานครับ
ผักของยายก็พอแล้วนะคะ ยายปิดแก๊สเลยค่ะ ยายก็เอาไปน็อกน้ำเย็นเลยนะคะนี่ค่ะ ผักของเราก็จะสีสวยเหมือนเดิม ท่านผู้ชมมีผักอะไรก็ได้นะคะ
นี่เราอยากกินแอมกันเฉยๆนะครับ
ข้าวโพดอ่อนก็ได้ค่ะแตงกวาก็ได้อะไรก็ได้ค่ะ พอดีของคุณยายมีแครอทกับบรอกโคลีอยู่ในตู้เย็นนะคะ แค่นี้ค่ะแช่ไว้ก่อนนะคะ
นี่กระทะใหม่มาแล้วครับ
มาค่ะ
เปิดแก๊สกันเลย
จะ เปิดแก๊สเลยนะคะ ท่านผู้ชมเอาอ่อนสุดเลยนะคะ นี่ค่ะ
กลางค่อนอ่อนแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ เวลาท่านผู้ชมเอาไก่ลงนะคะ ท่านผู้ชมเอาหนังลงก่อนนะคะนี่ เอาทางหนังลงก่อนเลย
อ๋อไม่ทาน้ำมันอะไรทั้งนั้น
ไม่ต้องทาเลยค่ะเดี๋ยวน้ำมันไก่เขาจะออกนะคะ
อ๋อ ทำกันสองคนก็หาเรื่องคุยกับแม่ครับบางที
<laughs> ทำไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมยังไงลูกก็ต้องกินอยู่แล้วทำให้ลูกกินอร่อยอร่อยนะคะ
ผมเหมือนเป็นคนดูครับ เป็นคนดูแม่ทำ
<laughs>
ถ้าไม่มีคนดูนี่เดี๋ยวไม่มีคนถ่ายนะครับ
เนี่ย ถ้าเกิด เราเอาหนังลงเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันเขาจะออกมานะคะนี่น้ำมันเดี๋ยวนี่ไม่เรา
อ๋อนี่ไง
ค่ะเราไม่ต้องทาน้ำมันอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ
วันนี้เรา 4ชิ้นเลยนะครับ
ยายจะลง 4 ชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเวลาเขาสุกแล้วเขาก็จะหดลงไปอีกนี่
จีไปเรื่อยๆครับ
ค่ะจีบไปเรื่อยๆนะคะ
ด้วยไฟกลางค่อนอ่อนอย่างนี้นะครับ
ค่ะอ่อนเลยนะคะ อย่าฝาปิดไว้ก่อน ค่ะ
ผักใส่จานไว้เลยครับ ผ่านไป3นาทีแล้วครับ
ค่ะ
อ๋อ น้ำมันไก่นะครับออกมาแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่ค่ะ หนังไก่เราเริ่มเหลืองๆหน่อยๆแล้วนะคะ
แล้วก็พริกครับ พลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะจนฝาหนัง จะเหลืองๆหน่อยๆนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันครับเอาสีสันประมาณไหนนะครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะอยากจะปิดฝาไว้อีกนะคะเพื่ออบให้ไก่เขาสุก <laughs> นี่ค่ะน้ำมันเยอะนะคะคุณยายก็จะเทน้ำออกก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำมัน น้ำไก่ออกมานะคะนี่
นี่ไม่ใช้นะครับ
ค่ะนี่ค่ะ
จีไปเรื่อยๆ
ค่ะจีไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
อันนี้เราก็ จีมาได้สักพักแล้วนะครับ
ค่ะ นี่นะคะไก่ของยายได้สีสวยแล้วนะคะ
สีประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
พลิกไปพลิกมา
คุณยายก็จะราดซอสลงไปเลยนะคะ
ซอสเทอริยากิครับ
ราดลงไปเลยนะคะ
ว้าวเปลี่ยนสีเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนวันนั้นแม่ทำให้พัตเตอร์กินอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ เราก็จะเอาห
ผมยังไม่ได้ชิมเลยนะครับ
นังเขาลงนิดหน่อยนะคะ ให้สีเขาสวย อย่างตอนนี้คุณยายจะใส่งาลงไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำเขาเลยน้ำเขาจะได้มีงาแล้วเนื้อไก่ก็จะมีเนื้องาติดอยู่ทุกชิ้นนะคะนี่ค่ะ
นี่เป็นงาคั่วเลยครับ
ค่ะงาขาวคั่วนะคะนี่ค่ะ สีก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ
อ๋อ น่ากินมากครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ แค่นี้เลยมาค่ะคุณยายปิดแก๊สแล้วนะคะ
เรียบร้อยครับ
ค่ะ
ไม่ยากครับ
ง่ายๆเลยนะคะ ชุบ มาค่ะอันนี้คุณยาย เอาข้าวมาแล้วนะคะมาค่ะ
นี่ครับข้าว ข้าวหน้าไก่เทอริยากิครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
มีแครอทบรอกโคลี่ด้วยนะครับวันนี้
นี่ค่ะ
เห็นช่วงนี้เขาทำขายกันเยอะด้วยนะครับ ข้าวหน้าไก่เนี่ย โรยงาขาวครับ
จะมีหอมนิดหน่อยนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ เขียวๆนี่ค่ะ
น้ำซอสครับ เนี่ยมันจะอร่อยตรงน้ำซอสด้วยนะแม่
นี่นะคะ ตกแต่งด้วยผัก ของคุณยายค่ะ นี่ค่ะ
บรอกโคลีกับแครอทครับ น่ากินนะครับคุณผู้ชมดูเนื้อไก่เขาครับ
นี่นะคะ
โอ้เรียบร้อยแล้วครับผม
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ข้าวหน้าไก่เทอริยากิสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมกันเลยครับผม
มาค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ
หอมๆนะครับมันหอมซอสมันผมก็ไม่รู้ว่าซอสมันเป็นยังไงนะครับ
หอมๆเลยค่ะ ค่ะ
ยังไม่เคยชิมของแม่นะครับ นี่ลองชิมกับข้าวเลยนะครับ
นี่ค่ะ
ซอสเทอริยากิ เป็นไง
อร่อย ซอสเขาก็จะมีรสชาติของเขาออกจะออกหวานๆนิดๆ แล้วก็จะมีหอมงา อร่อยมากไก่
อ๋อซอสมันออกหวานด้วยเหรอแม่
ใช่ ออกหวานนิดๆ เค็มนิดๆน้ำซอสเขาจะพอดีมาก
อ๋อ
แล้วก็เนื้อไก่เราก็นุ่มหวานมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ
นี่คุณผู้ชมดูสีสันหน้าตานะครับน่ากินมากเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวพัตเตอร์ตื่นมาได้กินแน่เลย
ใช่ค่ะ
<laughs> มาขอชิมกันเลยครับน่ากินมากคุณผู้ชมผมขอชิมเลยครับ นี่
อร่อย ไก่เราก็จะอร่อยออกหวานๆใช่ใช่ใช่ต้องกินกับข้าวเลยจะอร่อย
ต้องกินกับข้าวไปเลยใช่ไหมแม่ แต่หอมดีนะครับ หอมอ่ะ หอมซอสมันไม่เหมือนซอสปรุงรสบ้านเราเนาะ
ไม่เหมือนค่ะ อันนี้เขาจะออกหวานหอม
คนละรสเลยใช่ไหม
นะเขาจะหวานหอมของเขาในตัวเลย แล้วกินกับข้าวเนี่ยอร่อยมาก
หวานหอม ไม่โดดเค็ม
ใช่ใช่
ซอสเขาเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วเนื้อไก่เราก็เอาประมาณนี้พอเป็นตอนนุ่ม ไก่นุ่มไม่แข็ง อร่อยมาก
ซอสเขาก็จะมีเค็มๆนิดๆนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า
ค่ะ
มันหวานมันหอมฮะ มันรสชาติไม่เหมือนซอสบ้านเราอ่ะ
ใช่
อร่อย แล้วทำแบบนี้นะครับมัน เอาไปลงบะหมี่ได้ด้วยนะเนี่ยแม่
ได้ถ้าเรามีบะหมี่หยกบะหมี่เหลืองอะไรเราลวกแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็วางไว้แล้วก็สับไก่วางไว้บนนั้นเลยนะคะแล้วก็จะมีผักกวางตุ้งลวกนิดหน่อย อย่างนี้เลยค่ะ อร่อย
ชอบครับคุณผู้ชม
เดี๋ยววันหลังจะซื้อหมี่มา จะมาทำให้ลูกกิน อร่อยมาก
คลุกหมี่
ใช่ใช่ค่ะ อร่อย เดี๋ยวน้องตื่นมาก็ดู
ชอบรสชาติไก่
ชอบ วันนั้นยังกินซะ วันนั้นกินเยอะเลยนะวันนี้ยายทำให้กิน ค่ะ
เตอร์ก็จะชอบกิน
ไก่อะไรนะเขาเรียกไก่คาราเกะคาราเกะ นั่นแหละค่ะเขาเรียกไก่คาราเกะ
ใช่
คุณยายเรียกไก่คาราโอเกะเขาก็หัวเราะใหญ่เลย
ลองไปทำกันดูครับคุณผู้ชมสูตรนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับแล้วก็
<laughs> ค่ะ
ซอสเทอริยากิเนี่ยเราหาซื้อสำเร็จได้
ใช่ค่ะ
ทั่วไปเลยเนาะ
จะทั่วไปตามเซเว่นตามแมคโครนะคะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะอร่อยแล้วนะครับ
ค่ะ
แนะนำเลยครับคุณผู้ชม
อร่อยอร่อยจริงๆ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้ ข้าวหน้าไก่เทอริยากิแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงกาแฟแม่นะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ เรียบร้อย
อร่อยขออีกสักชิ้น
เอาเลย
อร่อยจริงแม่
อร่อยไหม
มันเข้มข้นเนาะ
มันเข้มข้นแล้วมันก็ไก่มันก็นุ่มด้วยถ้าเราเอาแข็งแข็งกว่านี้มันจะไม่อร่อยแล้ว
แบบเข้มข้นแต่ไม่เค็มอะไรเงี้ยโอ้
ใช่ใช่เขาจะออกหวานหอม
ดีอ่ะ